สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ อี พี นี้นะคะ ดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ไอ้บังจิมมี่สามศพนะคะ ซึ่งเป็น ฆาตกรรมต่อเนื่องนะคะ ไอ้บังจิมมี่สามศพนะคะ เป็นฆาตกรโหดสังหารเหยื่ออำมหิตสามศพรวดนะคะ ศพแรกชื่อนายสุภกรอายุ ยี่สิบห้า ปี คนเก็บของเก่าถูกพบใต้สะพานแก้ว ผังเมืองใหม่หลังตลาดรังสิต ส่วนศพที่สองนะคะ ชื่อนางสุภาพันธ์อายุ สามสิบแปด ปี พบจมน้ำอยู่ในคลองหนึ่ง ใกล้กับสถาบันธัญรักษ์ ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ทั้งสองศพนะคะ ถูกมัดไพล่หลังด้วยสายไฟและใช้มีดแทงตามร่างกาย ส่วนเหยื่อคนที่สามนะคะ ก็คือนายเสถียรสอนชัย อายุ สี่สิบ ปี คนเก็บของเก่าถูกมัดไพล่หลังและใช้มีดเชือดคอ ทิ้งไว้ใต้ทางขึ้นดอนเมืองโทเวนะคะ ถนนพหลโยธินขาเข้า อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยมีการรายงานว่าจิมมี่เป็นคนเร่ร่อนและสติไม่สมประกอบนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคดีนี้เป็นอย่างไรนะคะ จากกรณีที่มีคนร้ายก่อเหตุฆ่าคนเร่ร่อนและมีการมัดมือของผู้เสียชีวิตไว้ด้านหลังติดต่อกันสามคนนะคะ ประกอบด้วยนายสุปกรณ์ โตกการ นางสาวสุภาพันธ์คงอยู่ดีและนายเสถียรสอนชัย เหตุเกิดเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี กระทั่งเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับกุมตัวบุคคลที่ปรากฏตามภาพวงจรปิดได้นะคะ ที่บริเวณริมถนนกำแพงเพชรเขตจตุจักร และทราบชื่อต่อมานะคะว่าชื่อนายจิมมี่หรือบัง อายุ ยี่สิบ ปี สัญชาติเมียนมานะคะ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นนะคะ กระทั่งล่าสุดนะคะ วันนี้ก็คือวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลตำรวจโทสานิตมหถาวร ผบชน เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่าแม้จากการสอบปากคำนายจิมมี่ตลอดทั้งคืน ซึ่งยังคงให้การภาคเศษและให้การวกวนในหลายเรื่อง แต่เชื่อว่าผู้ต้องหาเป็นผู้ที่ก่อเหตุจริง เนื่องจากมีพยานเป็นสาวประเภทสอง มาชี้ตัวว่าเคยพบเห็นนายจิมมี่ไปบริเวณจุดเกิดเหตุ และยังขอมีเพศสัมพันธ์กับพยาน และยังมีพยานซึ่งเป็นเด็กอายุ หก ปี เห็นเหตุการณ์ขณะลงมือใช้เชือกมัดศพแรกอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนผลการตรวจร่างกายแม้จะพบมีบาดแผลทั้งเก่าและใหม่ปรากฏอยู่ แต่ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นบาดแผลที่เกิดระหว่างการกระทำผิดหรือไม่ แต่จากการสอบปากคำได้ตรวจสอบพบคราบสีแดงคล้ำบนเสื้อที่ผู้ต้องหาระบุว่ามีการสวมใส่เพียงชุดเดียว ซึ่งผลการตรวจด้วยอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ยืนยันเบื้องต้นว่าเป็นรอยเลือดจริงและเชื่อว่าไม่ใช่รอยเลือดของผู้ต้องหา พลตำรวจโทสานิตกล่าวอีกว่าแม้พยานที่เห็นเหตุการณ์จะเป็นเด็กหกขวบแต่ก็เป็นพยานที่มีน้ำหนักพอและไม่มีปัญหาในการให้การ เนื่องจากระหว่างให้การต้องมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพคอยดูแลอยู่ด้วย แต่อย่างไรก็ตามหลักฐานที่สำคัญที่สุดในคดีนี้คือผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ บนเสื้อผ้าของผู้ต้องหา ซึ่งหากพบว่า ตรงกับผู้เสียชีวิตรายใดรายหนึ่ง ก็จะสามารถเชื่อมโยงคดีที่เหลือได้ทั้งหมด โดยคาดว่าจะได้รับผลการตรวจสอบภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้นะคะ สำหรับจิมมี่นะคะได้ส่งตัวให้พนักงานสอบสวน สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ไปตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา และจะคุมตัวส่งฝากขังต่อศาลจังหวัดธัญบุรีในวันนี้ แต่ระหว่างการควบคุมตัวชั่วคราวตำรวจจะขอให้ นำตัวผู้ต้องหาส่งจิตแพทย์เพื่อให้มีการตรวจสอบสภาพจิตใจด้วยนะคะ จับไอ้บังจิมมี่เข้าเค้าฆ่าสามศพ รับตรงภาพวงจรปิดแต่ปัดเชือดอำมหิต ตะครุบจิมมี่ หนุ่มพม่าหลังสงสัยเป็นฆาตกรโรคจิตฆ่าต่อเนื่อง คนเก็บของเก่าชายหญิงสามศพ สยองเมืองปทุมธานี หลังปั่นจักรยาน ดี เอ็น เอ มัดตัวจิมมี่ มือฆ่าต่อเนื่องสามศพ สาวเร่ร่อนแยกลาดพร้าว จากกรณีคนร้ายฆาตกรต่อเนื่องอย่างโหดเหี้ยมรวมสามศพ ในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยรายแรกคือ นายสุกร โตกกลานอายุ ยี่สิบสี่ ปี รายที่สอง นางสาวสุภาพันธ์ คงอยู่ดี อายุ สามสิบแปด ปี พบศพเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา จากนั้นวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบศพนายเสถียร สอนชัย อายุ สี่สิบแปด ปี ถูกทิ้งใต้สะพานยกระดับรังสิต เป็นรายที่สาม ทั้งหมดถูกมัดมือไพล่หลังฆ่าปาดคอ หลังเกิดเหตุตำรวจสอบสวนจนได้ภาพวงจรปิดผู้ต้องสงสัยก่อนขออนุมัติหมายจับ ล่าสุดวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวนายจิมมี่หรือบังอายุ ยี่สิบ ปี สัญชาติเมียนมาพร้อมของกลางรถจักรยาน ได้ที่บริเวณข้างถนนกำแพงเพชร แขวงและเขตจตุจักร กรุงเทพ โดยมีพยานชี้ยืนยันแต่เบื้องต้นเจ้าตัวยังปฏิเสธให้การวกวน ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบศพหญิงเร่ร่อนในเพิงพักใต้สะพานข้ามแยกลาดพร้าว ไม่ทราบ ชื่อจริงสัญชาติ พบบาดแผลที่ลำตัวหนึ่งแห่ง ศีรษะถูกร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็ง ถูกแทงด้วยมีดห้าแผล พร้อมนำคดีมาเปรียบเทียบกัน ล่าตัวคนร้าย ตำรวจยืนยันจับจิมมี่ไม่ผิดตัว แม้ยังให้การปฏิเสธ รอแค่ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ความคืบหน้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรี ปิยพันธ์ ปิงเมือง รองโฆษกตำรวจกล่าวถึงความคืบหน้าคดีฆาตกรฆ่าต่อเนื่องที่ลงมือก่อเหตุฆ่าชายเร่ร่อน เหตุเกิดในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีว่าขณะนี้มีการจับตัวผู้ต้องหาได้เพียงหนึ่งราย คือนายจิมมี่หรือบัง อายุ ยี่สิบ ปี ชาวพม่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนไม่อยากให้พูดว่าเป็นฆาตกรรมต่อเนื่อง เพราะเป็นคนละคดี เกิดขึ้นต่างเวลากัน และคดีแรกพบว่าเป็นการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการดื่มสุรา แล้วก็ฆ่ากันตาย ไม่ใช่เป็นโรคจิตแล้วฆ่าต่อเนื่องแต่อย่างใด ฝากเตือนประชาชนอย่า เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเพียงลำพัง ส่วนกรณีที่ทางกองบังคับปราบปรามจับตัวผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้ได้อีกหนึ่งรายนั้น เป็นแค่กระแสข่าว พลตำรวจตรีปิยพันธ์กล่าวต่อว่า ส่วนมาตรการ เข้มงวดกวดขันคนเร่ร่อนในพื้นที่กรุงเทพและชุมชนเมือง สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกรุงเทพมหานครกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และหน่วยงานอื่นๆ บูรณาการการแก้ปัญหาเช่น เพิ่มพื้นที่แสงสว่างตามจุดเสี่ยงภัยต่างๆให้มากขึ้น พร้อม ทั้งเพิ่มกำลังตามจุดเสี่ยงต่างๆและให้ผ่านมาที่ และที่ผ่านมา ตำรวจยังจับผู้ต้องหาที่ฆ่าคนเร่ร่อนได้อย่างต่อเนื่อง แต่พอดำเนินคดีไป แล้วก็มีคนร้ายคนอื่นๆโผล่ขึ้นมาอีก ซึ่งทุกพื้นที่ของโลกก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น ในเวลานี้ก็ต้องเฝ้าระวังพื้นที่ให้มากขึ้น รองโฆษกตำรวจกล่าวต่อว่ากรณีที่พบศพหญิงสาวเร่ร่อนถูกฆ่าในลักษณะเดียวกัน บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานข้ามแยกลาดพร้าว ถนนพหลโยธิน แขวงและเขตจตุจักร กทม จากการสืบสวนสอบสวนในชั้นนี้ยังไม่พบหลักฐานที่เชื่อมโยงกับสามศพที่เกิดขึ้นในจังหวัดปทุมธานี ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดไม่ได้เป็นความบกพร่องของตำรวจในพื้นที่ เพราะทุกคนทำงานเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามพนักงานสืบสวนได้มีการเก็บหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุ ไม่ว่าจะเป็นร่ม ก้อนอิฐ และเสื้อเปื้อนเลือด ไปตรวจที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหา ดี เอ็น เอ เปรียบเทียบกับนายจิมมี่ ผู้ต้องหาที่จับได้ก่อนหน้านี้ คาดว่า จะทราบผลภายในสองสัปดาห์ วันเดียวกันนะคะที่กอง บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ พลตำรวจโทสานิตมหถาวร ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อดูร่องรอยหลักฐาน ตนได้สั่งการให้ พลตำรวจเอกภานุมาศบุญยรักษ์ และพลตำรวจเอกนรัตน์มูลศาสตร์ ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้ต้องสงสัยคดีนี้ไม่น่าจะยาก เพราะว่าจากการตรวจสอบหลักฐานในสำนวนและจากการซักถามจากฝ่ายสืบสวน ซึ่งผู้กำกับยืนยันและเชื่อว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ยังอยู่ในระหว่างรอผลการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ตนยังไม่อยากบอกว่าเป็นจิมมี่ผู้ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องสอบจิมมี่เพิ่ม ด้านผล ดี เอ็น เอ ยังบอกไม่ได้ว่าจะได้เมื่อใด เพราะตนไม่ได้ตรวจเองนะคะ คาดว่าวันนี้คดีน่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยที่มีอยู่ในใจมีคนเดียว ส่วนที่กองปราบนั้น เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยแล้วหลังมาสอบปากคำ ซึ่งผลพิสูจน์ทราบยังไม่ชัดเจน เมื่อเขาสงสัยใครก็ต้องนำมาสอบสวนและพิสูจน์ทราบ แม้ผู้ต้อง แม้ผู้ต้องหารับแต่ไม่มีหลักฐานก็จับเขาไม่ได้ รายงานข่าวแจ้งว่าล่าสุดผลการตรวจ ดี เอ็น เอ จากศพที่พบทั้งสามรายในจังหวัดปทุมธานี ตรงกับนายจิมมี่ ชาวเมียนมา โดยเลือดที่พบบนเสื้อผ้านายจิมมี่ที่ให้ตำรวจ พิสูจน์หลักฐาน พบตรงกับชายสองคนที่จังหวัดปทุมธานี และพบ ดี เอ็น เอ ตรงกับศพของผู้หญิงรายที่สี่ ที่ยังไม่ทราบชื่อ พื้นที่สน.พหลโยธิน ซึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกำลังอยู่ระหว่างการใช้น้ำยาตรวจสอบละเอียดเพิ่มเติม ยืนยันได้ว่า จิมมี่เป็นคนลงมือก่อเหตุอย่างแน่นอน อธิบดีกรมราชทัณฑ์เผยเจ้าหน้าที่ดูแลจิมมี่ผู้ต้องหาฆ่าสามศพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เกรงนักโทษรายอื่นทำร้าย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายกอบเกียรติ กสิวิวัฒน์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ กล่าวถึงการควบคุมตัวนายจิมมี่หรือบังอายุ ยี่สิบ ปี สัญชาติเมียนมา ผู้ต้องหาในคดีฆ่าต่อเนื่องสามศพ ว่านายจิมมี่ ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี ทั้งนี้ตนได้รับรายงานเบื้องต้นจากทางเรือนจำว่าได้มีการเฝ้าระวังนายจิมมี่ตลอดเวลา เนื่องจากเป็นผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์ จึงเกรงว่าอาจจะถูกทำร้ายจากกลุ่มผู้ต้องขัง ด้วยกันที่ไม่พอใจได้ ส่วนการดูแลนายจิมมี่นั้น เนื่องจากเรือนจำอำเภอธัญบุรีมีขนาดเล็ก และมีผู้ต้องขังจำนวนมาก จึงไม่ได้มีการแยกขังเดี่ยวแต่อย่างใด ได้แยกนายจิมมี่ออกจากผู้ต้องขังทั่วไปและให้อยู่กับกลุ่มผู้ต้องขังชั้นดีที่เจ้าหน้าที่เรือนจำไว้ใจได้ เพื่อให้ช่วยกันดูแล ส่วนการตรวจสุขภาพร่างกายพบว่านายจิมมี่ไม่มีโรคประจำตัวอะไร ทั้งนี้หลังจากที่ทางเรือนจำได้รับตัวผู้ต้องขังมาควบคุม ยังไม่ได้มีการส่งจิตแพทย์เข้าไปพูดคุยกับนายจิมมี่แต่อย่างใด นายกอบเกียรติกล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อถึงเวลารับประทานอาหารได้แยกนายจิมมี่ออกจากผู้ต้องขังทั่วไปอย่างไรบ้าง เพื่อไม่ให้ปะปนและอาจไม่ปลอดภัย อธิบดีกรมราชทัณฑ์ระบุว่า เนื่องด้วยเรือนจำธัญบุรีมีขนาดเล็ก ตามปกติเรือนจำแห่งนี้จะมีการแบ่งเวลาและสถานที่ในการรับประทานอาหารให้เป็นสัดส่วนอยู่แล้ว เพราะไม่สามารถนำผู้ต้องขังมาทานอาหารที่เดียวกันได้ ในเรื่องนี้จึงไม่มีความเป็นห่วงแต่อย่างใด ด้านพลตำรวจโทชาญเทพ เสสเวชนะคะ กล่าวถึงความคืบหน้าในคดีนี้ว่า ขณะนี้ผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จากกองพิสูจน์หลักฐานออกมาชัดเจนว่า ดี เอ็น เอ ที่อยู่บนเสื้อของนายจิมมี่ตรงกับศพของผู้เสียชีวิตรายที่หนึ่งและรายที่สามในจังหวัดปทุมธานี ส่วนรายที่สองเป็นหญิงแช่น้ำซึ่งพบอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน ดี เอ็น เอ ที่เก็บจากศพในที่เกิดเหตุไม่มีความชัดเจน จึงทำให้ไม่สามารถระบุมาถึงตัวนายจิมมี่ได้ ส่วนกรณีการพบศพผู้เสียชีวิตบริเวณห้าแยกลาดพร้าว จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีพฤติการคล้ายกับการก่อเหตุของนายจิมมี่ในจังหวัดปทุมธานี ทั้งรูปแบบศพ บาดแผล และพยานหลักฐานอื่นที่พบในที่เกิดเหตุ ขณะนี้ได้นำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่เก็บจากศพของผู้เสียชีวิต บริเวณห้าแยกลาดพร้าวส่งไปตรวจสกัด จากกองพิสูจน์หลักฐานแล้วเพื่อนำมาเปรียบเทียบกับหลักฐาน ดี เอ็น เอ ที่พบบนเสื้อผ้าและตัวนายจิมมี่ ส่วนกรณีที่ผู้ ตั้งข้อสังเกตว่านายจิมมี่ อาจมีสภาพจิตไม่ปกติ จากการสอบสวนของพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่พบว่านายจิมมี่มีสภาพผิดปกติ สามารถพูดคุยรู้เรื่อง แต่ก่อนเกิดเหตุมีการดื่มสุรา จนทำให้ระหว่างการควบคุมตัว อาจดูเหมือนนายจิมมี่ จะมีอาการจิตไม่ปกติ ซึ่งขณะนี้นายจิมมี่ยังคงให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา และทางตำรวจยังไม่มีการเข้าไปสอบสวนเพิ่มเติมในเรือนจำ แต่คดีนี้นะคะตำรวจมั่นใจว่าสามารถดำเนินการกับนายจิมมี่ได้ เนื่องจากพยานหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ชัดเจนว่านายจิมมี่คือผู้ต้องหาที่ลงมือฆาตกรรมเหยื่อทั้งสามรายในจังหวัดปทุมธานี วันนี้นะคะก็คือวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ พลตำรวจเอกวารินทร์ ทองตา รองผู้บัญชาการจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจเอกสุนทรโตรอด รองผู้บัญชาการจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจเอกอริยะ พันฟัก ผู้กำกับการสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน ได้ควบคุมตัวนายจิมมี่อายุ ยี่สิบ ปี สัญชาติพม่า ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรี เลขที่ จ หกเจ็ดสองทับสองห้าห้าเก้า ลงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อย ร้อยห้าสิบเก้า คดีฆ่าคนเก็บของเก่าเสียชีวิตสามศพ และเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาล สน.บางซื่อ จับกุมตัวไว้ได้เมื่อวานที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าพนักงานสอบสวน สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ สอบปากคำเสร็จแล้วได้ให้พยานจำนวนสี่คนที่เห็นหน้าคนร้าย มาชี้ตัวผู้ต้องหาในห้องชี้ตัวผู้ต้องหาของสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ โดยให้ผู้ต้องหายืนร่วมกับบุคคลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เตรียมไว้ และพยานทั้งสี่คนชี้ไปที่หมายเลขสี่ ซึ่งเป็นเลขที่ผู้ต้องหาได้ยืนอยู่ เมื่อเสร็จแล้วได้นำตัวผู้ต้องหาและ และรถจักรยานไปทำแผนจุดเกิดเหตุเพื่อประกอบหลักฐานโดยตลอดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนนั้น นายจิมมี่ได้พูดตลอดทางว่าตนเองไม่ได้เป็นคนฆ่าคนเก็บของเก่าทั้งสามศพ เพียงแต่ขี่จักรยานผ่านเฉยๆ ด้านพลตำรวจเอกอริยะพันฟัก ผู้กำกับสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังจากทำแผนเสร็จแล้วว่า หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ได้ไปรับตัวมาจากสน.บางซื่อเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม โดยเบื้องต้นผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าทั้งสามศพ แต่ที่นำตัวผู้ต้องหามาทำแผนในวันนี้ ไม่ใช่เป็นการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ แต่เป็นการทำแผนที่เกิดเหตุประกอบหลักฐานเท่านั้น จากนี้ไปทางพนักงานสอบสวน สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จะได้นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีต่อไป จิมมี่ลั่นไม่ได้ฆ่าฆาตกรต่อเนื่องสามศพ พยานชี้ตัวถูกทั้งสามคน ปทุมธานี พยานเข้าชี้ตัวจิมมี่ถูกทั้งสามคนพร้อมนำตัวผู้ต้องหาฆาตกรต่อเนื่องสามศพไปชี้จุดยังที่เกิดเหตุ เจ้าตัวยังพูดตลอดเวลาว่าไม่ได้ฆ่า วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ห้องขังผู้ต้องหา สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ได้มีพยานจำนวนสามคนเดินทางมาเพื่อชี้ตัวผู้ต้องหานะคะ โดยทั้งหมดชี้ตรงกันว่านายจิมมี่อายุ ยี่สิบ ปี ชาวเมียนมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางซื่อจับกุมตัวได้คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็คือคนฆ่าผู้ตายจำนวนสามศพ ซึ่งเป็นคนเก็บของเก่าก่อนที่จะพาไปชี้จุดที่เข้ามาวนเวียนอยู่ในจุดที่เกิดเหตุที่มีการฆาตกรรมสามศพ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะประกอบด้วยพลตำรวจเอกวารินทร์ทองตา รองผู้บัญชาการภาคจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจเอกสุนทรโตโรจน์รองผู้บัญชาการภาคจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจเอกอริยะพันฟัก ผู้กำกับการสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์กำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน เจ้าหน้าที่ทหารรวมกว่า ยี่สิบ นายนะคะ ได้นำตัวนายจิมมี่อายุ ยี่สิบ ปี ชาวเมียนมาผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ ที่ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้ และตามที่พยานระบุว่านายจิมมี่อยู่ในที่เกิดเหตุในคืนก่อนที่จะมีการฆาตกรรมสองศพ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้พานายจิมมี่ไปชี้จุดที่หนึ่งบริเวณสะพานอบจ.ใกล้เคียงสะพานแก้ว ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เป็นจุดที่นายจิมมี่ที่ตกเป็นผู้ต้องหาปั่นจักรยานผ่านจุดที่สอง บริเวณใต้สะพาน จุดที่นั่งดื่มเหล้ากับผู้ตายสองศพแรก จุดที่สาม บริเวณริมถนนพหลโยธินขาเข้า จุดที่ปั่นจักรยานมุ่งหน้าพหลโยธินขาเข้า จุดที่สี่ บริเวณจุดที่พบศพผู้ตายศพที่สาม บริเวณริมถนนพหลโยธิน จุดที่ห้า บริเวณจุดจอดรถจักรยาน บริเวณริมถนนพหลโยธิน และจุดสุดท้ายจุดที่หก เป็นจุดที่พบสัมภาระของผู้ตายศพที่สามกองอยู่ โดยตลอดการนำตัวผู้ต้องหามาชี้ที่เกิดเหตุ นายจิมมี่พูดตลอดเวลาว่าตนเองผ่านมาจุดดังกล่าวจริง แต่ไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่า ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหลักฐานที่ชี้ชัดว่านายจิมมี่เป็นผู้ลงมือฆ่าศพนายสุกร โคกกรานอายุ ยี่สิบห้า ปี เพราะมีพยานที่เป็นเด็กเห็นเหตุการณ์ตอนที่นายจิมมี่เข้ามานั่งดื่มสุรากับผู้ตาย และได้มีการชกต่อยกันก่อนที่จะถูกตีด้วยไม้ จากนั้นได้พยุงผู้ตายเข้าไปในซอกของสะพานก่อนที่จะลงมือ มัดมือและเชือดด้วยของมีคมก่อนที่จะนำขยะเป็นถุงมาปกปิดศพไว้ ส่วนศพที่สองและศพที่สามยังไม่มีพยานยืนยันว่านายจิมมี่เป็นคนฆ่า มีเพียงหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่เห็นนายจิมมี่ขี่จักรยานมาตอนกลางดึกบริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ แต่หลักฐานอีกอย่างก็คือการมัดมือและฆ่าซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ชี้ว่าน่าจะเป็นนายจิมมี่ ซึ่งเป็นฆาตกรฆ่าทั้งสามศพ ถึงแม้นายจิมมี่จะยืนยันความบริสุทธิ์ว่าตนเองไม่ได้ทำ แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องรอหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะมัดตัวฆาตกรรายนี้ให้ดิ้นไม่หลุด หลังจากที่นำตัวมาชี้จุดแล้วได้นำตัวนายจิมมี่ไปฝากขัง ที่ศาลจังหวัดธัญบุรีเพื่อรอผลการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง จากผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ นะคะ ก็พบว่า ดี เอ็น เอ ของนายจิมมี่นะคะ ก็ตรงกับผู้ตายนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะ ก็ยังรอคำพิพากษาอยู่นะคะ ยังไงก็ติดตามกันนะคะ สรุปว่าคดีนี้นะคะ จิมมี่นะคะ ซึ่งเป็นชาวเมียนมานะคะ เป็นคนฆาตกรรมชายหญิงเร่ร่อนนะคะ ที่มีอาชีพเก็บของเก่าขายนะคะ แล้วก็อีกศพหนึ่งก็คือที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็ ดี เอ็น เอ ก็ตรงกับศพทั้งสามรายนะคะ แต่เขาก็ยังให้การปฏิเสธ ดิฉันก็พยายามจะหาคำพิพากษานะคะว่าผลการตัดสินของศาลเป็นยังไงนะคะ แต่ก็หาไม่เจอนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าคดีนี้นะคะ ตัดสินเป็นยังไงนะคะ ก็นะคะ ถ้ามีความคืบหน้ายังไง ถ้าดิฉันหาเจอก็จะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ดูคดีดังคดีในอดีต คดีฆาตกรรมต่อเนื่อง หรือว่าคดีปริศนาอะไรต่างๆนะคะ ดิฉันจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะ อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อี พี หน้าเจอกันใหม่ค่ะ ลากันไปด้วยภาพของนายจิมมี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase Channel นะคะ อี พี หน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม อาร์ จี ออนไลน์ ไทยรัฐ ดอท คอม ขอบคุณทุกแหล่งข่าวนะคะ ขอบคุณที่ เอ่อ ให้พวกเรานะคะได้มารับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆกันนะคะ ขอบพระคุณนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Sitcase Channel นะคะ จะนำเรื่องราวของคดีต่างๆนะคะ มาเล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เอ่อ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ อี พี หน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ